โอเค สวัสดีครับ ผมช่างเพชรจากเพจ พี เจ Remap นะครับผม โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะพามาดูว่า โปรแกรม รีแมพ PCX Remap กล่องชินเก้นตัวใหม่นะครับ อันนี้ราคาประหยัดจ่ายรายปีปีละพันห้านะครับผม ก็จ่ายงวดแรก สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูกันว่า ทำอะไรได้บ้างเป็นยังไงนะ นี่อัดคลิกร้อยหกสิบ ตัวไอ้คลิกร้อยยี่ห้าตัวใหม่เลยนะ โอเค อัดผ่านเรียบร้อยนะครับผม โอเค มาพามาดูกันครับว่า เราดูอะไรได้บ้างในตัวโปรแกรมนะ โอเค ก็สามารถที่จะดูอะไรหลายอย่างได้เหมือนกับโปรแกรมที่ผมใช้เลยนะครับ แต่ต้องเสียรายปีนะ ปีละพันห้าร้อยบาทนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดูรอบเครื่องยนต์ครับ ดูองศาไฟไอ้ดูการฉีดน้ำมันครับผม ดูองศาไฟจุดระเบิดครับ ดูได้หมดเลย แล้วก็มีกราฟให้ดูด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมพามาทดสอบ เอาเป็นกราฟอะไรดีครับ กราฟ อืม เดี๋ยวนะ ผมเลือกกราฟให้นะครับ เอ เอฟ อ่า โอเค กราฟที่สำคัญที่เราต้องใช้เลยเห็นไหม มีกราฟ เอ เอฟ ให้ดูด้วยนะครับสำหรับรถออโต้นะครับ ดู เอ เอฟ ไม่ยากครับ มีวิธีนะครับ อ่า เดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับ ว่ากราฟ เอ เอฟ ทำงานยังไงนะ โอเค อ่า เป็นไงครับ เนียนไหม เนียนไหม บิดคันเร่งปุ๊บ เอ เอฟ เนียนๆเลยครับผม ผมล็อก เอ เอฟ ไว้นะ มันเนียนอยู่แล้ว รถจูน โอเค รู้เรื่องนะครับผม เห็นไหม ตอนเดินเบาก็ปกติครับ ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ตอนวิ่งจริงรู้เรื่องครับผม อ่า โอเคครับ นี่ครับ ระบบ Idle Stop ทำงานนะครับผม บิดคันเร่ง ติดปกตินะครับ ปิดครับผม โอเค ปิดไว้ได้นะครับ ทีนี้จะพามาดูนี่ครับ มาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ Map Sensor นะครับผม Map Sensor สำหรับรถรุ่นนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี Map นะวัยรุ่นนะ อย่าหลงทางนะ รุ่นนี้จูนเดินหอบได้เหมือนเวฟปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นองศาไฟจุดระเบิดนะครับผม ก็จะขึ้น ก็จะขึ้นลงตามที่เราจูนไว้นะ โอเคครับผม ทีนี้เดี๋ยวพามาดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถที่จะทำการเช็คโค้ด ลบโค้ด รีเซ็ต อี ซี เอ็ม ได้นะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นค่า โอ ทู อะไรต่างๆนะครับผม ก็จะมีค่าที่เราบอกได้นะครับผม ค่าชดเชยนะครับผม ลบกี่เปอร์เซ็นต์นี่เห็นไหมครับ เห็นครับ มีการลบน้ำมันอยู่ คือคันนี้ไม่ได้ล็อกโหมดนะ ที่จริงรถรถที่เป็นพวกคลิกกล่องชินเก้นกล่องใหญ่ๆเราไม่จำเป็นต้องล็อกโหมดเขาก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีค่าชดเชยถาวรนะ คือปล่อยให้เขาชดเชยไปก็ได้แล้วเราไปตั้ง เอ เอฟ เอานะครับ ว่าเราจะเอา เอ เอฟ เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวรถมันจะวิ่งหา เอ เอฟ จุดนั้นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ละเอียดอยู่ครับผมถือว่าละเอียดเลยแหละนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเทียบได้นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรเทียบกับอะไรนะครับ อย่างเช่น อาร์ พี เอ็ม เทียบกับ ค่าอะไรต่างๆที่เป็นค่า เอ ไอ ที โอ ทู sensor อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม สามารถเทียบค่าได้นะครับ ว่าเวลาเราบิด บิดเนี่ย บิดคันเร่งเนี่ย โอ ทู ทำงานยังไงนะครับผม โอ ทู โวลต์นี่มีผลนะ มีผลต่อการชดเชยเหมือนกันนะครับผม เนี่ยครับผม มีอะไรหลายอย่างครับ หรือจะเป็นค่า injection การฉีดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับผม เนี่ยครับผมได้นะครับ เนี่ยครับ สามารถเทียบได้กับค่าการชดเชยอะไรต่างๆนะครับ นะครับเราบิดคันเร่งกันดูว่าในรอบเครื่องยนต์ประมาณไหน ประมาณนี้จะมีการชดเชยประมาณ โอเค เป็นไงครับ ตอนบิดคันเร่งค่าชดเชยเป็นศูนย์นะวัยรุ่น สำหรับรถรุ่นนี้ก็โอเคนะ คือกล่องเขาค่อนข้างที่จะ ทันสมัยอะนะครับผม เวลาเราเติมคันเร่งเยอะๆเนี่ย ถ้าเราล็อก เอ เอฟ ไว้พอดีแล้วน้ำมันเราจุไว้พอดี ค่าชดเชยเขาจะไม่เยอะนะ คือเป็นศูนย์เลย จะจ่ายน้ำมันตามตารางนะครับ อ่าโอเคครับ สนใจโปรแกรมแล้วพร้อมไฟล์ในราคา สี่พันห้าร้อย จ่ายรายปีอีก ปีละ พันห้าร้อย นะครับ หรือถ้าเราคิดว่าไม่อยากต่อก็ไม่ต้องต่อก็ได้ หรือว่าเราอยากต่อเราก็ต่อนะครับผม ก็จะมีพวกจูนโปร อาร์ ที ให้ แล้วก็จะมีไฟล์ Bin XDF แท้ให้นะครับผม โอเคครับ มีทั้ง ori แล้วก็ไฟล์โม แล้วก็ผมจะเป็นที่ปรึกษาให้เองนะครับ เกี่ยวกับการจูนนะ โอเคครับ ชัดเจนนะครับ จูนได้นะครับ ราคาถูกประหยัดครับผม แป๊บเดียวคืนทุนครับ ราคานี้บอกเลย ครับผม